เขายังบอกเลยสวยมาก หน้าเราเปลี่ยนไปเลย10เต็ม10ค่ะ11ก็ได้ค่ะ
หลังทำ14 วันเนี้ยรู้สึกประทับใจยังไงบ้าง
รู้สึกชอบนะคะ ก็ไม่ผิดหวังอะค่ะ ตัดสินใจถูกแล้วค่ะที่มาทำ ถอดเฝือกเสร็จแล้วดีใจที่ว่ามันไม่ได้โด่งเกินไป เพราะเราต้องการความละมุนธรรมชาติไง ก่อนหน้านี้มันจะเป็นซิลิโคน ความหนาแล้วก็ความกลมที่ปลายจมูก ไม่ได้กังวลอะไรมาก เพราะว่าพอจะทราบว่าถ้าเราใช้กระดูกหลังหูอะมันจะไม่โด่งมากอยู่แล้ว คือเขาโด่งแต่โด่งแบบละมุนนะคะ
รู้จักคุณหมอต้นได้ยังไง
ที่ TikTok พี่ดู TikTok แนะนำเลยนะคะว่าที่นี่เหมาะกับการที่จะมาทำจมูกทรงใหม่ แล้วก็คุณหมอดูแลดีมากค่ะ คิดไม่ผิดที่เลือก Pmed clinic นะคะ
เพิ่งทำจมูกไปประมาณได้ 5 เดือนแหละ ไม่มีปัญหาอะไรก็ดูเป็นธรรมชาติดี ตรงนี้มันดูเล็กลง เพราะว่าความที่มันเชิดพุ่งขึ้นนิดนึงนะ มันก็เลยทำให้รับกับใบหน้ามากขึ้น ขนาดเราถ่ายรูปให้เขาดูตอนเรายังมีเฝือกอยู่เลยนะ เขายังบอกเลยสวยมาก หน้าเราเปลี่ยนไปเลย10เต็ม10ค่ะ <laughs> 11ก็ได้ค่ะ ให้เกินค่ะ